พี่มูไล่สด <laughs> จังไรก็เอาเขาขอบ นี่น้องเอ้ย นี่ละมามึงงัวมึงกล้วยไปนำนี่ละทำกันเนาะ มีเวลาแน่บ่มีเวลาแน่ก็ได้เฮ็ดคลิปก็ได้เฮ็ดไปจังซั่นล่ะเนาะหามันได้เงินเพิ่นน้อยล่ะเนาะ โอเคการแพร่ผักเนาะ แล้วเฮ็ดน้ำเพิ่น หมวดไม่น้อยเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดซุมื้อซุมื้อเขาเจ้าบ่ค่อยได้เฮ็ดเวียกเนาะ แห้งหลาย ไปขายของอยู่บ่วิ ไปเนาะสิเข้ามาแน่มีบ่เนาะ โอ้ยมีพ่อให้มีแห้งหัวใจเด้อเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ละ พ่อจ้าลูกสาวแม่เออหูจักอยู่เออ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 ฮู้ฮู้ ฮู้จะว่าเป็นลูกแม่แหละ เห็นแต่หน้าแต่ว่าตาบ่ดีเนาะ ขอบคุณจ้าขอบคุณหลายๆ หลังบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยน้ำมัวน้ำกล้วย สวัสดีจ้า จ้าโอ้ย อ่ายายต่อมีหมูแล้วละบานมนชิดตามวันสวัสดีจ้า พี่หมูไล่สด <laughs> จังไรก็เอาเขาขอบ นี่ จ้าขอบคุณหลายๆกดไลค์ให้ขอบคุณจ้า ขอบคุณมากๆกันละ โอ้ยผู้ใดน้อซื้อภาษาอังกฤษยายต่อกับบ่ฮู้จักดอกเด้อสวัสดีเด้อจ้า นี่ละอยู่น้ำข้วยสามโตนี่ละพี่น้องเอ้ย โมกนี่ละมีน้ำวัวน้ำข้วยสามตัวนี่ละ เห็นแต่หน้าแต่ว่าตาบ่ดีเนาะ ขอบคุณจ้าขอบคุณหลายๆสุดอยู่หลังบ้าน ตัวอยู่เฮียนบ่หมอ ผลลูกหลานกำลังหอบนมหอบจูมาแล้ว ขอบคุณนะจ้าที่เขามารับชม เบิ่งยายต่อก็ บ่เก่งดอกเรื่อง เรื่องกฎเกณฑ์นี่นี่ก็ได้เก่งแต่น้ำทงน้ำหน้า แล้ว เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานยินละ หามันสำเร็จเนาะพี่น้องคนว่าให้ไล่แล้ว เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานยินละ หามันสำเร็จเนาะพี่น้องคนว่าให้ไล่พี่น้องเอ้ย มีภูเขามาบ่จะคนเนี่ยบ่พี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้าเขามาอีกแน่ หากินหาอย่างน้ำทงน้ำหน้าเฮานี่ละ ขอบคุณนะจ้าคุณนี่ยังดอกเกตอก็อ่านบ่ออกเด้อ เจ้าเสมอเจ้าบ่เบียกให้เจ้าก็ เขาบ่มีเด็กหน่อยเป็นเด้ เด็กหน่อยเขาร้านผู้เดียว หลายเฮ็ดคลิป ก็บ่ได้ซีเรียสดอก ไปเรื่อยๆ รถพ่วงทำมาหากินนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ขนยางขนฟืนย้อนขนหญ้าก็อยู่นี่ล่ะ นี่ละจ้าโอ้ขอบคุณในหลายเด้อจ้าเด้อกดไลค์ให้ขอบคุณในหลายผู้ใดเนาะ จับนี่เลยลูกละ ใส่สุดที่น้ำงัวน้ำข้วยนี่ล่ะ เล่นคลิปก็เล่นไปตามธรรมศาสตร์เท่านี้ล่ะ เฮ็ดต่อกับเป็นคนมักมวนอยู่เด้อพี่น้องอย่าถือสาเด้อเล่นคลิปก็ได้ มากับแวะมาทักทายยายต่อนี่เด้อพี่น้อง ยังบ่ได้ บอกผู้ใดดอก เนี่ยเชิญไปเตือน
อยู่น้ำยาบ่ลูกล่ะ
ขึ้นไปเถอะ โอ้ มันจะอยู่ให้ข่อยบ่พี่น้องเอ้ย
แม่
เดี๋ยวได้ยานมให้ก่อนจะฝาก ว่าสิส้มใหญ่ต่อก็ได้ เฮ็ดไปยังสันละ เฮ็ดไปตามเพิ่ง นี่ล่ะ มีแต่หญ้าแต่อยู่อย่างนี้ว้ายอย่างนี้พอได้กินได้อยาก นี่ล่ะเฮ็ดต่อกันอยู่น้ำงัวน้ำข้วยนี่ล่ะพี่น้องนี่ พี่หมูไก่สด <laughs> จังไรก็เอาเขาขอบ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
แม่
เดี๋ยวได้ยานมให้ก่อนจะฝาก ผู้เห็นนอกกองล่วงมื้อนี้นอกกองล่วงกับปิยธิดา มันเอาพี่น้องเฮียกับทมทีไรก็ได้ ทมทีไรมันก็จิตายแล้วแล้ว ใบกำลังแห้งทงหน้าไปนำให้ไปนำ ไปเอาเวลาคือเพิ่นน่ะเนาะพี่น้อง เห็นแต่หน้าแต่ว่าตาบ่ดีเนาะ ขอบคุณจ้าขอบคุณหลายๆ เดี๋ยว ตะกี้ไปเฮ็ดแต่น้ำหมู อาศัยหมูเพิ่นเนาะพี่น้องเฮ็ดบ่ค่อยเป็นน่ะ จ้อมเบิ่งเอานี่ล่ะ หาหญ้าให้แต่ละมื้อซุมื้อบ่ค่อยมีหญ้าแล้วพี่น้องเอ้ย เจ้าเฮ็ดซุมื้อเขาเจ้าบ่เวียกเขาเจ้าก็ เขาบ่มีเด็กน้อยปานใด เด็กน้อยเขาร้านผู้เดียว อย่าง นี่เลยจ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่นี่ล่ะเลี้ยงไก่ นี่ล่ะพี่น้อง โอ้ยตาย เหลี่ยมหูเหลี่ยมตายนะพี่น้อง ที่ที่ผู้ยากเวียกคือว่าละไผก็ได้ สวัสดีเด้อจ้าสวัสดีที่เขามาทักทายเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆก็ไหลอยู่น้ำมั่วน้ำข้วยนี่แหละอีหล่ะ เฮ็ดแต่น้อยๆพุ่นแด้จนว่าได้ลูกได้ผัวแล้วเนาะลูกก็สิใหญ่เป็นบ่าวหรอ เห็นลูกอีนางใหญ่เป็นบ่าวเลยตากะสู้ อ่า คนคิดตามมันเยี่ยมอ๋อจ้าจ้าสวัสดี เฮียนจะต่อกับอยู่รอทงรอหน้านี่แหละอีหล่ะอยู่รอปลาอย่าง พุ่นละป้าเขาจึงพึ่งอีพุ่น ป้าเขาก็งามคัก เพชรกึมเกิม อยู่น้ำมั่วน้ำกล้วยคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยชีวิต จ้าขอบคุณในหลายทุกคนหัวใจให้ ขอบคุณจ้าน้ำข่อยเลย อืม ไปแล้ว โอเคการแพร่ผักอย่างนั้น ขอบคุณในหลาย
เห็นบ่กล้วยหน่อยนี่ มันอยากกินนุ่มหนู มันอยากกินนุ่ม กล้วยอยากกินนุ่ม
น้ำโอ้ยมันตกมาอีกเออขอบใจจ้าขอบคุณจ้าที่กดไลค์ให้ขอบคุณนะจ้า ไปหาปูบ่ ไล่สดได้จักอันเท่าใดก็เอาดอกหมอเฮา ไล่หลังบ้านนี่ล่ะ เป็นเอาอยู่ได้ฝนตกก็ได้ เป็นเอาห่อนเนาะ ปลายางมันก็สิตายหมดแล้วล่ะน้ำขังมันไหล เออเขามาทักทายยายตอนี่ แม่จำซื่อเล่นอีนางบ่ได้ แต่ว่าหกจักอยู่ขึ้นพอใหญ่มาคือเขาว่าแม่นบ่ เฮาเห็นเฮาก็มีความหวังแน่เนาะนางเนาะ แม่นบ่ นี่ล่ะบ้านเฮาก็ได้กันฝนบ่เป็นตาใน ตากแห้งหลายเป็นตาในล่ะปีนี้ ตากปลาแห้งไว้ถ้ากิน ตากปลาแห้งไว้ ฝนตกบ่วิอยู่บ้าน ตามธรรมศาสตร์เท่านี้ล่ะ ให้เบิ่งไปนำ โอ้ขอบคุณในหลายเลยจ้า เฮ็ดต่อกับมาไหลยีน้ำงัวน้ำกล้วยนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย จ้อมเบิ่งเอานี่ล่ะ หาหญ้าให้แต่ละมือซุมือบ่ค่อยมีหญ้าแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นแต่หน้าแต่ว่าตาบ่ดีเนาะ ขอบคุณจ้าขอบคุณหลายๆ เดียว ตะกี้ไปเฮ็ดแต่น้ำหมู่ อาศัยหมู่เพิ่นเนาะพี่น้องเฮ็ดบ่ค่อยเป็นน่ะ เฮ็ดทุกคนละ มีเป้าหมายทุกคนเนาะแม่นบ่พี่น้อง มีเป้าหมายทุกผู้ทุกคน อย่าง นี่เลยจ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่นี่ล่ะเลี้ยงไก่ นี่ล่ะพี่น้อง เขามา ก็เรียนรู้จากหมู่จากเพื่อนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยจังเฮ็ดเป็นอ่า อยู่น้ำงัวน้ำควายนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเกิดมาชีวิตนี้